สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลาลิก้าสเปนเมื่อคืนนี้กันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดที่ 26 ประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ 7 มีนาคม ก็เตะกันอยู่ 4 คู่เริ่มกันที่เรอัลบายาโดลิดเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเกตาเฟ่ไป 2-1 เจ้าบ้านได้ 2 ประตูจากออสการ์ปาลาโนนาทีที่ 14 แล้วก็ชอนไวส์แมนนาทีที่ 24 ส่วนทีมเยือนได้ 1 ประตูจากเจมี่มาตานาทีที่ 37 เอลเช่เปิดบ้านเฉือนเอาชนะเซบีย่า 2-1 เจ้าบ้านได้ 2 ประตูจากลาอูลกูตีนาทีที่ 70 แล้วก็กุยโดคาเลโลนาทีที่ 76 ส่วนทีมเยือนได้ 1 ประตูตีไข่แตกจากลุคเดยองนาทีที่ 90+1 นั่นเอง กาดิสวันนี้เปิดบ้านเอาชนะเอบาไป 1-0 จากลูกยิงของอาวาโลเนเกโดนาทีที่ 40 และก็ปิดท้ายด้วย โอซาซูน่าเปิดบ้านแพ้ให้กับบาร์เซโลนาไป 0-2 ทีมเยือนได้ 2 ประตูชัยจากจอร์ดี้อาบานาทีที่ 30 และก็มอริบาดาวรุ่งวัย 18 ปีฮะยิงเข้าไปในนาทีที่ 83 นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้บาร์ซ่ายึดที่ 2 ครับ ตอนนี้เก็บเพิ่มเป็น 56 คะแนนไล่จี้จ่าฝูงแอตมาดริดเหลืออยู่แค่ 2 คะแนนเท่านั้นเอง แต่ว่า แอตมาดริดเขาดีกว่าตรงที่เตะน้อยกว่าอยู่ 2 เกมนั่นเอง ส่วนเซบีย่าเมื่อคืนนี้แพ้ไปก็ยังอยู่ที่ 4 ของตารางครับ มีอยู่ 48 คะแนนเหมือนเดิม ในขณะที่ครึ่งตารางล่างเนี่ยอันดับขยับกันสนุกเลยทีเดียวนะฮะ ก็โอซาซูน่าเมื่อคืนนี้แพ้ไปอยู่ที่ 13 เหมือนเดิมครับ ก็เลยมีอยู่ 28 คะแนน กาดิสก็พุ่งมาอยู่ที่ 14 หลังจากเก็บเพิ่มเป็น 28 คะแนนเท่ากับโอซาซูน่าเลย เกตาเฟ่อยู่ที่ 15 มี 27 คะแนน บายาโดลิดอยู่ที่ 16 มี 25 แล้วก็เอลเช่ครับเมื่อคืนนี้ได้มาอีก 3 แต้มก็เลย หนีโซนท้ายตารางขึ้นมาอยู่ที่ 17 ครับ มี 24 คะแนน แต่ก็ห่างจากโซนตกชั้นแค่ 2 คะแนนเท่านั้นเอง ไปต่อที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นเมสซี่ที่ยิงไป 19 ประตู เดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมในวันอาทิตย์ที่ 7 มีนาคมมี 4 คู่ฮูสกาเปิดบ้านเจอเซลตาบิโก แอตมาดริดเจอเรอัลมาดริด โซเซดัดพบเลบันเต้ แล้วก็บิลบาวเจอกับกรานาดา ส่วนคู่สุดท้ายจะเป็นมันเดย์ไนท์ต่อเช้าวันอังคารที่ 9 มีนาคม เบติสจะเปิดบ้านเจอกับทางอาราเบส